เข้าไป นี่ <laughs> เลิกพอสมควรเห็นปะ ใส่เข้าไป คิดเบิ้งว่าผ่านมาเวลา200 ปียังกินได้เนาะอย่างที่เมื่อกี้ค่อยเล่าไปฮะนะ ฝังที่ไม่ได้ดินแล้วก็เขาลืมเอาออกเวลาสิใหญ่บ้านสิใหญ่ อพยพไปตั้งถิ่นฐานบนอื่นแล้วก็เขาลืมกินนะแต่ว่าบังเอิญไปเจอ ชาวจีนเขาไปเจอแล้วก็มากินอะโธผ่านไป200 ปี กินอะโธละมุนแล้วก็ยังแดงๆแบบนี้ไว้เนาะรักษา แบบดั้งเดิมไว้ตัวมะเพ็ดตัวนี้ สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะห่างหายไปประมาณเกือบอาทิตย์หนึงเนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนเนาะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็ เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้หวัดปรับบ่ทันเนาะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อยู่พี่มันหนาวแฮงตอนเช้ากับตอนแลงๆแบบนี้อะโธหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าเนื่องจากว่าเป็นหวัดเป็นไอก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปลงนานเนาะมื้อนี้เอาสิมาเสนอนี่ ที่เห็นนี่เห็นบ่นี่ นี่คือมักเพชรเด้อมักเพชรที่เราปลูกตามธรรมชาติเลย ปลูกที่ไว้แต่ช่วงที่เราซักเข้าไห้ขนาดทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ตีข้าวตีน้ำแล้วแล้วก็เราก็จะไปเก็บมักเพชรตัวนี้มาเฮ็ดเมนูดองมักเพชรเนาะดองมักเพชรจังได๋ให้มันแซ่บก็คือ ดองมักเพชรแล้วก็ฝังดินไว้ทิ้งไว้มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการดองมักเพชรของอัน นี้เนาะของชนเผ่าอาข่ามาแต่จีนพุ่นเนาะเดี๋ยวเราสิเล่าให้ฟังเนาะตอนนี้เราเสนอแบบนี้ คือเขาจะเก็บเอาแต่ตัวเม็ดงามๆนี่เนาะตัวแดงๆนี่แหละก็ นี่แหละ เอาก้านของมันออกแล้วก็ใส่แล้วล้างสะอาดแล้วจึงไปดอง ขั้นตอนการดองจะเป็นจังได๋ขอให้ทุกคนติดตามยาวๆไปนะตอนนี้นี่ ก็จะดองไปดองไปแล้วก็ไปฝังดินมื้ออื่น นี่ คือต้องบอกเลยว่าวิธีการดองตัวนี้เนาะมันมีประวัติการความเป็นมาแบบว่าหลายๆร้อยปีอย่างที่ค่อยบอกไป คือต้องย้อนเวลากลับไปช่วงที่อยู่ประเทศจีนอาข่าเนาะ เมื่อประมาณปี 2011 ที่ผ่านมาเนาะ บริษัทแห่งหนึ่งเนาะได้ไปขุดดินหั้นนะขุดบ้านห้างหมู่บ้านห้างของชนเผ่าอาข่าเมื่อหลายร้อยปีเนาะ เขาขุดเนาะเพื่อว่าสิมาเฮ็ดโครงการมีหยังหั้นแหละ หลังจากที่ขุดเข้าไปเลิกประมาณจากหน้าดินเนาะขุดเลิกเข้าไปประมาณ2 เมตรเด้อทุกคนเด้อความลึกของมันเนาะ บังเอิญไปเจอขวดหนึ่งขวดเนาะ ขวดดองนี่แหละดองมะเพ็ดนี่แหละที่เขาฝังใต้ดินไว้ประมาณ เขาเฉลี่ยแล้วประมาณ200 ปีเนาะตัวนั้นเนาะขวดตัวนั้นเนาะแล้วก็มะเพ็ดยังแดงอยู่เลยยังแดงอยู่ในขวดแก้วอันนั้นแล้วเนาะยังแดงแล้วก็ สภาพยังสมบูรณ์อยู่นะ ยังมันเป็นหมู่บ้านห้างของชนเผ่าอาข่าเนาะ แบบว่าเห็นจากอันผิวนอกของมันแล้วก็ค่อนข้างแบบเป็นตาแซ่บอะนะแต่ว่าบ่มีผู้ใดกล้ากินเนื่องจากว่ามันอยู่ใต้ดินประมาณ2 เมตรลงไปเนาะก็เลยว่าน่าจะแบบว่าเบิ่งจากลักษณะภายนอกของขวดแก้วแล้วก็เบิ่งอันมะเผ็ดดองหั้นนะน่าจะอายุประมาณ100-200เนาะตามกันเขาวิจัยมาแล้วนะ บ่มีผู้ใดกล้ากิน หลังจากนั้นแล้วก็มีอันอย่างที่ค่อยบอกไปเมื่อกี้นะเจ้าของบริษัทเนาะว่าตัวเองสิลองซิมเบิ่งนะ ก็เลยว่าขอซื้อน้ำจุแรงงานที่เขาก่อสร้างหั้นนะ ตัวจุขุดดินนะเนาะ200หยวนบ่เมื่อกี้เฮาเว้าลืมว่า2011บ่แม่นเนาะปี1911เด้อทุกคนเด้อที่เขาค้นพบนะ ก็เลยเอามาลองชิมเบิ่งว่าโธ่รสชาติของมันแบบว่า เพียงแต่ว่าแตะเข้าไปลิ้นมันก็จะคือแต่ว่ามันจะเข้าไปเลยแบบว่ามันมีความแซ่บแล้วก็แบบว่าอ่อนเนาะแบบออกรสชาติหวานๆตามธรรมชาติแล้วมักเผ็ดมันจะออกเป็นแบบว่าเผ็ดๆแต่ว่า ถ้าเราฝังดินไว้นะฝังดินไว้แบบว่าดองไว้นานๆมันจะออกรสชาติหวานๆแล้วก็แบบว่าละมุนแฮงทุกคนเนาะ ที่จริง คนจีนเขา คนอาข่าเฮานี่ฮู้มาแต่ดนแล้วว่า วิธีการดองมักเผ็ดหรือว่าให้มันมีรสชาติแซ่บต้องไปฝังดินไว้นานๆถึงจะมีรสชาติแซ่บเนาะ แล้วเขาเล่ากันมาว่าตั้งแต่ปีนั้นมานี่คนจีนบูฮานเนาะคนจีนก็เริ่มแบบว่า เอาอิหยังก็สูตรจากอันต้นฉบับของอาข่านี่ละมาแปรรูปต่างๆหรือว่ามาดองแบบว่าให้มันมีรสชาติมักเผ็ดหลายขึ้นเนาะ คือเขาว่าต้นกำเนิดมาจากชนเผ่าม้งกับอาข่าเด้อทุกคนเด้อ นี่ตอนนี้เราก็สิไปย้อนความทรงจำตัวนั้นแหละหรือว่าสูตรดั้งเดิมเนาะวิธีการดองมักเผ็ดตามสไตล์ของอาข่าบูฮาน เราจะแกะเอาตัวนี้ แกะเอาแต่นี่เอาก้านมันออกเอาก้านมันออกย้อนหยังเพื่อเวลาเพราะว่าน้ำที่เฮาสิไปดองมักเผ็ดต้องไปต้มให้มันร้อนเนาะให้มันสุกแล้วก็ปะให้มันเย็นนิดนึงแล้วก็จึงใส่ หลังจากนั้นก็เฮาก็เอามักเผ็ดใส่เข้าไป หลังจากที่เราเอาน้ำล้างแล้วก็บ่ต้องเอามือจับเด้อถ้าเอามือจับมันจะเน่าไวอะนะต้องเอาไม้ทูนี่เนาะคีบใส่คีบใส่แล้วก็ เอาเกลือเอาแม่นหยังใส่ให้มันมีนัวนะ โอเคเดี๋ยวสิขั้นตอนต่างๆสิให้ทุกคนได้เบิ่งกัน นี่ได้มาแล้วเราจะดองไว้แต่ขวดเดียวเนาะคือ ในอย่างที่บอกไปในกรณีเราจะฝังถ้าจะฝังไว้นานนะเราแนะนำให้ใส่ขวดแก้วเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าอันนี้เราจะฝังไว้จักเดือนนึงหรือว่า2เดือน3เดือนนี่เนาะเราจะลองซิม เราจะซิมปกติเราจะฝังไว้อย่างน้อยก็ ปีหนึ่งนะสมมุติว่าเราซุกเดือนนี้เดือน12เนาะเดือน11เนาะแล้วก็ปีต่อไปเดือน11ปีหน้าจึงกินแต่ว่าอันนี้เราสิฝังไว้ให้เบิ่งซื่อๆประมาณ เอาสูงสุดกว่า3เดือนเราสิฝังนะ เพราะฉะนั้นเราสิใช้ขวดพลาสติก นี่หลังจากที่ได้มาแล้ว สิไปล้างมา หลังจากที่เราล้างน้ำสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ในขวดเนาะ อย่างที่เราบอกไปแต่หัวทีเนาะว่าถ้าผู้ใดจะฝังดินไว้ว่าปีหนึ่งขึ้นไปเนาะให้แนะนำจะใส่ขวดแก้วดีกว่าเนาะตัวนี้เราเป็นขวดยางเด้อทุกคนเด้อ นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ วิธีกันดีที่สุดนี่ให้ใส่ถุงยางหรือว่าให้ใส่ไม่ทูคีบใส่เอาบ่ต้องเอามือจับเพราะว่ามันจะให้เวลา ปะไว้นานๆมันจะเฮ็ดให้มันบูดเน่าได้เนาะเพราะฉะนั้นให้ใส่ถุงยางหรือว่าใส่ไม่ทูคีบเอาเด้อ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แดงๆพี่น้องเอ้ย นี่คือวิธีการถนอมมักเผ็ดแบบว่าแบบสไตล์ของอาข่าบูฮานเนาะบ่แม่นถนอมเนาะเพิ่มรสชาติเพิ่มราคา นี่ ใส่เข้าไป คิดเบิ่งว่าผ่านมาเวลา200ปียังกินได้เนาะอย่างที่เมื่อกี้ค่อยเล่าไปหั่นนะ ฝังที่ไม่ได้ดินแล้วก็เขาลืมเอาออกเวลาสิย้ายบ้านสิย้าย อพยพไปตั้งถิ่นฐานบนอื่นแล้วก็เขาลืมกินนะแต่ว่าบังเอิญไปเจอ ชาวจีนเขาไปเจอแล้วก็มากินอะโธ่ผ่านไป200ปี กินอะโธ่ละมุนแล้วก็ยังแดงๆแบบนี้ไว้เนาะรักษา แบบดั้งเดิมไว้ตัวมะเขือตัวนี้ ลองไปเฮ็ดกินได้แล้วมันจะเพิ่มรสชาติไปว่าโอ้บ่สั่งที่ไว้ จากที่เป็นมักเผ็ดธรรมดาสิกลายเป็นแบบว่า คือว่าเอาสิ้นเอาเนื้อควายเนื้องัวมาแลกก็บ่เปลี่ยนเนาะ <laughs> มันจะมีรสชาติปานนั้นนะ ปกติตอน พ่อเพิ่นอยู่เนาะมักเฮ็ดให้กิน มักเฮ็ดได้อยู่ ปีหนึ่งก็เฮ็ดได้จัก 7-8 ขวดก็กินบ่หมดแล้วพี่น้อง ถามว่ากินหลายแล้วก็สิมีผลแม่นหยังบ่เจ็บกระเพาะบ่หรือว่า กระเพาะสิร้อนบ่บ่เป็นหยังเนาะ เนื่องจากว่าผ่านขบวนการที่ว่าใช้เวลานานที่อยู่ใต้ดินแล้วก็ แช่ไว้นานนั่นล่ะนะก็เลยว่ามันบ่มีรสชาติความเป็นมะเผ็ดมันจะกลายเป็นคือซี้นเลยทุกคน ใส่เข้าไป นี่แล้วก็น้ำที่จะใส่นี่ต้องแม่นน้ำที่เราต้มแล้วเนาะต้มสุกแล้วเราก็ปะให้มันเย็นหน่อยหนึ่งจึงใส่เด้อ เราจะใส่เกลือ เกลือเด้อ เกลือนี่แล้วแต่เนาะแล้วแต่ ถ้ามักเค็มก็ใส่เค็มถ้าใส่พอดีพอดีอะไรพอดีเนาะเบิ่งระดับของน้ำเอา จะใส่น้ำหลายปานใดก็ ลงไป นี่ปะให้อันน้ำอันนั้นเนาะอุ่นจักระยะหนึ่งแล้วก็เราจึงใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย น้ำให้มันท่วมมักเผ็ดเด้อทุกคนเด้อใส่น้ำเนาะ ใส่ท่วมมักเผ็ดแล้วก็เรือนั้นจะใส่แต่ก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องให้มันท่วมมักเผ็ดนิดนึง เพื่อบ่ให้มันบูดเน่า ພໍ ນີ້ ເຮົາຈະໄດ້ສີສົດໃສແບບນີ້ ແລ້ວກໍອັດເລີຍ ເອົາຝາອັດເລີຍ. ນີ້ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ສັງເກດວ່າຫຼັງຈາກທີ່ໃສ່ນ້ຳເຂົ້າໄປແລ້ວ ໝາກເຜັດມັນຈະຟູຂຶ້ນມາທາງເທິງ ແລ້ວກໍຈະເຫັນນ້ຳອັນນີ້. ເວລາທີ່ມັນເນາະ ປະໄວ້ ແລ້ວກໍອຸນຫະພູມຂອງມັນຫຼຸດລົງ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກທີ່ມັນໝາກເຜັດມັນຍັງຈະເປື່ອຍອ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນກໍຈະຍຸບລົງມາທາງໃຕ້ນີ້ຄືເກົ່າ. ເມື່ອເວລານັ້ນເຮົາສາມາດກິນໄດ້ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງປະໄວ້ເປັນປີກໍໄດ້ຄືກັນ. ແຕ່ວ່າຖ້າຈະໃຫ້ມັນມີລົດຊາດນະ ຢ່າງໜ້ອຍກໍປະ 1 ເດືອນຂຶ້ນໄປຊະ ເພື່ອໃຫ້ມັນມີລົດຊາດເນາະ ລົດຊາດທີ່ຈະແຕກຕ່າງຈາກໝາກເຜັດດອງທົ່ວໄປນະ. ຢ່າງທີ່ບອກໄປ ມັນຈະລົງມາເດີ ປະໄວ້ປະມານເດືອນໜຶ່ງ ບໍ່ຮອດເດືອນ ປະມານ 7 ມື້ ມັນກໍຈະລົງມາພີ້ໝົດ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍກິນໄດ້ ແຕ່ວ່າຢ່າງທີ່ບອກໄປ ຖ້າຈະໃຫ້ມີລົດຊາດແຕກຕ່າງໄປຈາກໝາກເຜັດທຳມະດາ ໝາກເຜັດດອງທຳມະດາ ຕ້ອງຢ່າງໜ້ອຍກໍ 1 ເດືອນຂຶ້ນໄປ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ໄດ້ເວລາໄປຝັງດິນກັນເນາະ. ຕອນແລກເຮົາວ່າຊິໄປຝັງມື້ອື່ນ ແຕ່ວ່າແມ່ວານນີ້ ເຂົາ ຄວາມເຊື່ອຂອງອາຄາບູຮານເຂົາວ່າຝັງຕອນຄືນເນາະ. ນີ້ຄືໝາກເຜັດດອງຝັງດິນເນາະ. ນີ້ຕົ້ນຕຳລັບມາຈາກໝາກເຜັດດອງຝັງດິນ 200 ປີ. <laughs> ໂອເຄ ໄປ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຊິຝັງດິນກັນແລ້ວ. ຖ້າຈະປະໄວ້ເປັນແບບວ່າປີ 2 ປີຢ່າງນີ້ ແນະນຳໃຫ້ຂຸດເລິກໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຈະປະໄວ້ປະມານເດືອນໜຶ່ງ ຫຼືວ່າ 2 ເດືອນ. ໂອເຄ ໄດ້ເວລາແລ້ວທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຂຸດເຂົ້າໄປປະມານ 80 ຊັງ ປະມານ 80 ນີ້ ແລ້ວກໍກ່ອນທີ່ເຮົາຈະໃສ່ຕ້ອງເຊັກເບິ່ງວ່າມັນບໍ່ມີລົມເຂົ້າ ແລ້ວກໍບໍ່ມີແມ່ນຫຍັງເຂົ້າໄປເນາະ. ຕ້ອງບີບອອກເບິ່ງ ບີບເບິ່ງແບບນີ້ເນາະ ເຜື່ອວ່າມີນ້ຳຍ່ອຍອອກມາບໍ່. ນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ເຂົ້າໄປເລີຍ. ຕາກ້ອງມາ ນີ້ ເຂົ້າໄປ ນີ້ <laughs> ເລິກພໍສົມຄວນ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ໂອເຄ ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍເຮົາກໍຖົມ ຖົມ ຖົມເຂົ້າໄປເລີຍ. ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ມັນຊິຢູ່ນານບໍ່ໄດ້ເດີ ຢ່າງໜ້ອຍກໍ 2 ປີ. ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ປະ 2 ປີດອກ ຖ້າວ່າຈະປະນັ້ນແບບດົນໆ ເປັນຮ້ອຍ ຄືຂ້ອຍເລົ່າໄປຫັ້ນນະ ແນະນຳໃຫ້ໃສ່ຂວດແກ້ວ. ດຽວອີກປະມານ 1 ເດືອນ ຫຼືວ່າ 2 ເດືອນເຈີກັນທຸກຄົນ. ນີ້ ຈະໄດ້ລົດຊາດແບບວ່າໝາກເຜັດດອງແບບພິດສະດານ.
ຕ້ອງຖົມໃຫ້ມັນແໜ້ນໆ. ໂອເຄ ທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ. ນີ້ລອງແນະນຳໃຫ້ FC ລອງໄປເຮັດຊີມເບິ່ງໄດ້ເນາະ ວ່າມັນຈະມີລົດຊາດແບບໃດ ມັນຈະຄືຂ້ອຍເວົ້າບໍ່ ມັນຈະມີລົດຊາດແຕກຕ່າງຈາກໝາກເຜັດທົ່ວໆໄປເດີ. ໂອເຄ ນີ້ກໍຈະເປັນການເຮັດເມນູແມ່ນຫຍັງ ເຜັດດອງແບບພິດສະດານສະໄຕຂອງ AKHA NOI ເນາະ. ດຽວເຮົາເຈີກັນອີກປະມານເດືອນໜຶ່ງ ຫຼືວ່າ 2 ເດືອນ ເຮົາຊິເຮັດຄລິບຕອນທີ່ເຮົາຊິຂຸດມັນອອກມາຈາກພື້ນດິນເນາະ. ໂອເຄ ຖ້າໃຜມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມໄວ້ເນາະ. ແລ້ວກໍດຽວເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ ຄລິບທີ່ເຮົາຊິເອົາມັນຂຶ້ນມາ ໜ້າຈະປະມານເດືອນໜ້າ ຫຼືວ່າເດືອນໃນເນາະ ບໍ່ແນ່ໃຈກັນ. ສະບາຍດີ.